เหมาสระ200อึ๊บ ชัวร์นะ ก่อนลำก่อนเอออ่อนเอวแหตึง เหรอ สวัสดีครับมื้อนี้มาหาแนวกินแลงครับ ตะเว็นกำลังค่อยลง มื้อนี้อยู่
หากินน้ำ พื้นที่กว้างบ่ได้มาหากินน้ำแคบนี่แหละครับ
แม่นครับ นี่ครับ มื้อนี้เหมาสระครับเหมาสระ
หมอทาวันครับเรียกว่าเป็น วัดลอยนี่
เหมาสระครับมาครับ หาแนวกินแลงนำกันครับ มาแล้วครับอาจารย์ยูเซียนยูครับ อึ๊บชัวร์นะอู้เป็นรูปหัวใจอย่างดี สาวคู่เห็นนี่หมูหมักได้เลยครับนี่ นะอื้อยิ้มเลยยิ้มเลย นะนี่
อ่อนว่าเนาะน้ำกิน
เป็นไหน ตึงบ่อาจารย์อยู่ นะอื้อเฮ็ดผันเซียนได้เลย มาลุ้นกันครับว่าสิมีโตให้เฮาได้รู้ได้ชมบ่ มีบ่ติครับ
บ่รู้ ปัดว่าไทยคลิปปัดว่าได้หรอกปัดตอนท้ายคลิป
คือบ่อาจารย์อยู่ โอ้ ได้ปลานิลน้อยตัวหนึ่งครับ ปล่อย นี่เหมาสระรถแห่น้องนีโม่ครับ
เข้ามา ไปเจียวคุณเดี๋ยวไปเจียวคุณ โมพุทตัวนี้เหรอ
มีแต่ปลานิลน้อย
อันนี้หน่อย
ครับตะเวนกำลังค่อยลงยามมื้อแลงหาแนวมากินแลงครับ
ต้นไปหน่อย มากเลย
เบื้องหลังความสนุกเฮฮาครับ นี่นะครับ ตากแดดจนดำครับ <laughs> ตากแดดหลายจนดำ
โอ้ยแม่งไทยตลาด
<laughs> ยังไงจะหอดเครื่องดากมาว่าถามเจ้าแนว <laughs>
ในห้องเสียมัน
คันบ่ได้ปลาก็สินี่แหละครับคันบ่ได้ปลามื้อแลง <laughs>
ใส่ห้อง
บ่เอาปลาทองได้บ่กินปลาทอง
เลี้ยงปลาทองอยู่ติ
เลย
ปลาท้องหรือว่าปลาทับทิมเนี่ย
ใส่
ปลาทอง ไอ้บ้านไปหม่องโตหน่อยไรเคยกี่ข้านโพด
เดี๋ยวจะพาวัน มีปลาคอป่ะนี่
นี่เอาเบ็ดมาตีแล้วอ่ะ เอาเกียร์มาตีนะ
ใส่เบ็ดตลอด
ปลาหน่อยมัน
สวยงามครับ
ได้มาปลามันกินได้วะ
กี่พันปูด
บ่เป็นหยังไงป่นก็ได้เด้
ลองมาทอดเย็นดีเลยเนาะ
เออเย็นดีไว้เล่นน้ำบ่เฮา
มันจะเป็นใครอะเนาะ คันว่าเป็นใครใครอยู่เลย
เอาละครับขึ้นแล้วครับปัดติครับ โอ้ย มันเหี่ยออกน้ำมัน ปอกล้วยน่ะ
มันอันนี้มันก็ร้อย
เอ
มันร้อยหมอง
หญ้า
จับกล้องขึ้นบ่หมานโลด เอาลองบัดนี้ลองบ่ถ่ายคลิปเบิ่งเอาให้มันวานได้
อันไร
หากินง่ายแท้น้อมื้อนี้เนาะ ลงน้ำให้ข้อยเบิ่งแหน่อ้ายมันลึกบ่
ไอ้ยันเป็นไข่
บ่เป็น
เจ้าบ่คันเป็นดีอยู่นี่
บานเนี่ยเขาก็ได้อยู่
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เอาหัวเขาไม่วันหรอก เอาตีหัวเขาเมื่อวันเรา ติดวะ
ติดหญ้าลงหญ้าหลายทั้งใจ
ติดปลา ปิงดีอยู่ มันปลาจีเด
เอาเหี้ยขาดดิ เหี้ยขาดอยู่ซื้อมือเจ้าทางขวา
โอ้ปลาบักเงงมึง ไม่ได้ปลา แต่
ตาบอดด้วยดิ
มันงู ขาด เฮาไปขาดแล้วเฮาไปดึงของอย่างเดียวเนาะ มันบ่
หายอยู่แล้ว เราก็บ่ค่อยลั่น
มาแล้วครับวันนี้ทีมงาน
เอ๊ะดึงไงกันนะ
เฮ้ย เออ
นะครับได้ปลาบ่เอามึงก็ลงไปอย่างนะ
โอ้ อ่า อิ่มเลยบัดนี้ เป็นหวัดแท้ๆเดี๋ยวเสียแล้ว
ปลาซาปลาสาบ
เบิ่งผลงานมาครับเบิ่งผลงานมา
มาใครผลงานผมมาแน่
เปิดน้องเปิด
เปิดหามา ผู้ชมทางบ้านกัน เนาะ เด็กบนอยู่ น้องไงมองหมันมองหมันน้ำน้องหน่อย บายยูสาวแอนไลท์ เอามาเติมได้ มาเติมเนี่ย ว้า อะไรทำไมเป็น
กี่ไรเหรอเจ้าไปกล้อง
เฮียลงจอมเนาะ ที่ไหนจะเปลี่ยน ซื้อมาหมดเดียว ได้บ่ครับ
กูมาหัวหน้ากูมา
อุ้ย คือว่าอาจารย์
บ่คือดอกครับ มันนี่ ของกันไปตัวเดียวน้ำรถ
คือได้ล่ะคืออะไร <laughs> โอ้สักรู้ทึกต้องมาครับจังหวะนี้โอ้ ไม่ได้สักตัว ไปทั้งห้องคุณห้อย วนอยู่สัตว์นี่แหละ ป่าบุกสั่งเขาวันนี้ <laughs> กันบ่ได้อีหลีเขาสูบน้ำไหมอื่นนี่
สูบโบก
บวกเว้ย
สูบไปใส่
ไปแห้งหมดเลย
เอ้ยแต่คืออยู่สืบไปหน้าข่อยงาเกินเลย
คืออะไรเขาได้ปลาเขาไปขายสูบสระไหมเหมาสระไหมเหมาสระ200
200เลยพ่อค้าปะ
อหย่างโตยังว่ายน้ำนี่
เสียกันเสียกันเสียกันพี่น้อง
เฮ้ยน้ำเดือดน้ำเดือด
ตุ้ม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 ก่อนตีน้ำก่อน
ผมวนอยู่ผู้เดียวตัวเดิน เฮาแมงยังว่าหมาผู้ใดไป หมาผู้ใด
มาจะของเพิ่น
โอ้บอก โอ้ยเมื่อย
ปลาเขาต้องคัดใส่ด้วยครับ บ่น้อยบ่เอาเห็นบ่
เมื่อไหร่พ่อเอาพ่อแหขาดครับ เฮ้ย เบิ่งเรา ก็สิบ่กดไลค์กดติดตามให้แหน่บ่เนาะ ก็สิใจลายกันเถอะเดี๋ยวนี้ กดให้หน่อยเด้อครับเด้อแรงครับจะเป็นค่อยบ่ายมาเป็นลายดอกซอนลำเอิกอ่อนเอวแหตึกหัว
โอ้โห
แหตึกหัวไปน้องป๊อก ตัวใหญ่ครับตัว เออ
ปลาบ่ได้มันล่ะมึงบ่ลบบ่
เฮ้ยออกเหยียบลงมา วันนี้มอสะไอ้นีโมครับ รถแห่พี่นีโม
อืม
เสียงโทรศัพท์ที่ไหน
อืม
โทรมา ไอ้โทรมา ไอ้โทรมาเนาะ คือว่าน้ำเขามนแท้
อย่างทีมงานยูเซาเป็นอย่างนี้ พากันเป็นอย่าง พากันดีดดิวันนี้เล่นน้ำตั้ง4 โมง3 โมง4 โมงนี่
นี่โมงเหรอ
5 โมงเหรอ
อย่าว่า
เออ ไข่แดงมึงกอดอีหลีบ่ขึ้นนะ
มาหาปลาเนาะ
น้องนกกอดเนาะ
ติดตามให้ด้วยครับ
บอครับ
ไปครับ
ให้ลงไปถ่ายในน้ำบ่
มาดิล่ะ
เอา
แล้วก็ไทยแนะนำดิ
ช่างยูสอนนะครับเฮ็ดจังได๋เฮียให้มันวาดเป็นรูปหัวใจไหม
เอาละครับเดี๋ยวตีน้ำอะไรได้ปลากัน ไปไปไป โอ้ บ้านเราตะไคร่น้ำบ่
เก็บไปพร้อมเด้อนี่ตะไคร้
เออไม่ใช่แต่ใครบอกว่า
ฮะ
ไปหาก่อนตะไคร้
เอาไปเด้อข่อยบ่มาเอาเด้
ไปหาก่อนตะไคร้นะ ไปหาไปก่อน
เอาหลายใบอยู่ทางพุ่นก็มีนะ
มีเหมือนอ่ะ
นี่นะก่อนนี่นะมันค่อยงาม
ฮะ
เอาน้องถือเอา
บ่อันนี้เปียกเหี่ยแล้ว
มุนน้ำ กันน้ำ
ไทยไทยไทย มันบอกก่อน
มันตึกอยู่มือเลยบ่
เนี่ยมันออกก่อนเลย
<laughs> เร็ว
น้องนกกอด
มันจะกินไงเวลาปูเผานี่
แต่เขาปลูก2 ปีแบบนั้น
สัมผัสนะครับมันเป็นอย่างไรในอาการ
เหียขาดครับ มุนเล่มัดเหีย เอาหมุนนี้เลยวันนี้ เรานี่ก็มาแล้ววันนี้
ขันบ่ขันปด
นี่นี่เราคอยไปที่ไปว่ายน้ำเพียงเงินเจมอส
โอ้หยาคืองามเหรอ
เรียนเอาไม่ได้ไหว
ฟันแลนเอายังไว้เหรอ โอ้โหหนูไหม หมองนี้มีแต่หินเลยกัน เดี๋ยวลึกที่ดีไป
นี่พี่
มันไปไหนวะนี่ไอ้
ว่าโดดหัวฟ้องดิ เอ้า
เดี๋ยวกำลังไปรอก่อน
<laughs>
ไม่ไหมมาหลายเดี๋ยว โอ้ยถุงยาง
เป็นยังไง ฟ้าเขาเจียมแล้ว
บาดน้ำตีนี่
สั้นๆหน่อย เฮ้ย เมียงเอ้ยป่า มีน้ำมือถูกป่ะ
เฮ้ย บ่ฮู้ มีหูเย็นบ่วะ
ปลาโดดขึ้นต้นหนาไอ้นะ มึงอย่าถ่ายคลิปบ่หมูหันมึงเห็นมึงเห็นบ่
บ่รู้แหล้ว
มึงอย่าถ่ายคลิปบ่
ทาย น่าจะบ่เห็นดอก
ผู้ใดมา
เจ้าของนา
เพิ่นมาบ่
ว่า
อ๋อ
ฮะ
บ่เล่น เด้เจ้าของนาย่างไปสองตัวอยู่นั่นเด้
ไปไส
กูสิซ่าเล่าแหตัวเนาะ
เราแนะนำบ่ได้วะ
มาลกโอนี่ตะไคร้
โอ้ยฝุ่นแบบนี้ไหม เราหลุด อันนี้มันสวนยังไงสวนไชยาวะ เอาไปเฮ็ดหยังกิน ต้นมันใบบักฮุ่งเหรอ
ผงชูรสบ่
ต้น ผงชูรสต้น
แซ่บบ่ บ่แพงกันเลย หยากลางกี้เนาะ
กลางนี่หักกันเนาะ
แม่งผูคือหลายแท้
มาหักมาหักมาหักมาได้มาได้
โทรศัพท์วางไว้ก่อนเถอะ
มันยกได้ยกขึ้นหัวได้
โทรศัพท์กลางหักตาตีที่นั่น ว้า
เกือบแล้วเกือบแล้ว